นี่อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นก็คือทรงจิตเป็นฌานสมาบัติได้ดีเป็นเลิศ ผมขอสรรเสริญพระองค์ ความจริงการสรรเสริญของผมนี่ก็คงไม่มีผลตอบสนองเป็นวัตถุ ทั้งนี้ผมไม่ต้องการด้านวัตถุผมต้องการอย่างเดียวคือพูดตามความเป็นจริง อย่าลืมนะว่าผมพูดถึงเรื่องพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆถ้าไปเทียบกับความดีของพระองค์มันไม่พรรณนากันไม่ไหว ส่วนสำคัญคือกำลังใจของพระองค์ในการเจริญสมาธิ สามารถเข้าฌานออกฌานได้ตามเวลาตามที่ต้องการ สำหรับด้านวิปัสสนาญาณนั่นท่านทำถึงไหนผมไม่ทราบ เพราะเป็นเรื่องความสะอาดของจิตแต่ผมมีความมั่นใจ ว่าพระองค์ทรงมีความความฉลาดความสะอาดของจิตมากเหลือเกิน ยากที่จะจะพูดพรรณนาได้ และก็มีคนเขาชอบมาถาม ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระอริยเจ้าไหม หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์อันนี้ผมก็ไม่รู้กำลังใจของพระองค์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูด้านพระราชกิริยาวัตรของพระองค์แล้ว จริยาวัตรของพระองค์แสดงออกชัดว่าเป็นจริยาของพระโพธิสัตว์ แต่ก็ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า อันนี้เป็นทางสังเกตของผมเอง ก็รวมความว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงมีความดีขนาดนี้ ไม่ดีแต่จริยาที่ประพฤติภายนอก แถมดีภายในภายในดีมากซะด้วย ด้านจิตใจนั้นดีมากครับอย่าประมาทท่านนะ เออดาเพื่อนของผมที่ห่มผ้ากาสาวพัส ถ้าเห็นพระบาทสมเด็จเจ้าหัวเสด็จมาหรือไปไหนก็ตาม จงอย่าคิดว่าท่านเป็นฆราวาสธรรมดา